ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกความคุ้มค่า เลือกมิสุชิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน
ครับกลับเข้ามาในช่วงนี้เราไปติดตามนะครับโผรายชื่อคณะรัฐมนตรีของเศรษฐาหนึ่งนะครับเป็นรายชื่อล่าสุดสดสดร้อนๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับก็คือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาตามรายงานล่าสุดเนี่ยบอกว่านั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกควบรัฐมนตรีพาณิชย์คุณปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีต่างประเทศคุณชูศักดิ์ศิรินิลรองนายกรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีคุณสุทินคลังแสงนะครับกลับมามีชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง